ส่องอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังแพ้สหรัฐอเมริกาในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบสามต่อสิบห้า ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม เอฟ นัดสุดท้ายณ แอตลาสอารีนาเมืองลอด ประเทศโปแลนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งนี้ จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้ล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมี สองร้อยเจ็ด คะแนนเท่าเดิมแต่หล่นจากอันดับ สิบสี่ มาอยู่อันดับ สิบห้า ของโลกหลังจากถูกแคนาดาที่เอาชนะโดมินิกัน สามต่อสอง เซตในวันเดียวกันเก็บเพิ่มเป็น สองร้อยสิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลกแทน ขณะที่สหรัฐอเมริกามี สามร้อยหกสิบห้า คะแนนแต่ก็หล่นจากอันดับ สาม มาอยู่อันดับ สี่ ของโลกเพราะถูกเซอร์เบียที่เอาชนะตุรกี สามต่อศูนย์ เซตแซงขึ้นไปแทน และนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวอันดับโลกล่าสุดของทีมชาติไทย เพื่อเป็นการไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาต่างๆ ถ้าคุณชอบกีฬาอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเรามีข่าวสารเกี่ยวกับกีฬามาอัปเดตให้รับชม รับฟังทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ